Maybe I'm not the perfect leader, but I will fulfill my duty as Six.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Inception ในคลิปนี้เราจะมา Preview ตัวละครพี่6กัน ก็อันนี้เป็นข้อมูล Preview นะครับ ก็อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นได้ ก็ถ้าใครมีอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ข้อมูลตัวละครเบื้องต้นพี่ 6 เป็นตัวละคร 6 ดาวเป็นธาตุแสงนะครับ โจมตีเป็น mental หรือว่าเป็นเวทสาย support ที่มีทั้งสกิล buff และ debuff ในตัวเดียวกัน แล้วก็ยังมี damage จากสกิล ultimate ที่ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่ง สามารถใช้เป็นตัวละคร DPS หลักได้ด้วยเหมือนกันนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้แนะนำนะ และตัวละครใน patch นี้อย่างตัวพี่ 6 เองเนี่ยก็มีmechanic เกจยูเลกาเหมือนกันไอเกจฟ้าๆเนี่ยเหมือนน้อง 37 เลย ซึ่งเบื้องต้นยูเลกาจะเต็มอยู่ที่ 5 หน่วย แล้วก็จะเพิ่มเป็น 6 หน่วยหลังจากที่เราอัพพี่ 6 เป็น Insight 1 เป็นต้นไปนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ mechanic หลักของพี่ 6 กันก่อน ก็จะมีตัว Collection of Debuff ซึ่งเดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะเรียกว่าคลัง debuff นะครับ ก็โดยคลัง debuff เนี่ยก็จะมี debuff อยู่ทั้งหมด 6 อย่างนะครับ ตามนี้ก็มีลด Critical Defense 30%อันนี้ก็จะทำให้ศัตรูที่โดนแปะเนี่ยก็จะโดนคิแรงขึ้นนะครับ มีตัวลด Reality Defense 20%มีลด Mental Defense 20%มี Blind หรือตาบอดลด Damage Bonus 30%ถ้าตัวศัตรูที่โดนเนี่ยใช้สกิลตีเดี่ยวนะครับ แล้วก็มี Miss Aim หรือว่าเล็งพลาดจะเป็น debuff ลด Damage Bonus 30%เมื่อศัตรูเนี่ยใช้สกิลโจมตีหลายเป้าหมาย มี Fracture 1 หรือว่าแตกหัก 1 เมื่อถูกโจมตีจะได้รับความเสียหาย Genesis เพิ่มเติม 20%จาก Attack ของพี่ 6 Collection of Buffs นะครับ ก็หลังจากนี้จะเรียกว่าคลัง buff โดยตัวคลัง buff เนี่ยก็จะมี buff อยู่ทั้งหมด 6 อย่าง ก็จะคล้ายๆกับตัว debuff นั่นแหละ ก็มี 6 อย่างเหมือนกัน ซึ่งข้างในก็จะมี penetration rate หรือว่าเพิ่มอัตราเจาะเกราะ 20%มี incantation might 15%ก็คือเพิ่มความแรงสกิลนะครับ มีเพิ่ม mental defense 15%มีเพิ่ม reality defense 15%มี vitalize 1 หรือฟื้นตัว 1 เมื่อเริ่ม turn เนี่ยเพื่อนร่วมทีมที่มีตัว buff อันเนี้ยจะฟื้น HP 10%จาก HP สูงสุดของตัวเองนะครับ มี Ricochet 1 หรือสะท้อน 1 เมื่อเพื่อนของเราที่มีตัว buff อันเนี้ยเมื่อถูกโจมตีจะสะท้อนความเสียหาย Genesis กลับไป 30% จาก Attack ของพี่ 6 ซึ่งตอนที่มีการสุ่ม buff หรือ debuff จากคลัง debuff หรือคลัง buff เนี่ยจะไม่มีการสุ่มแปะซ้ำชนิดกับที่เป้าหมายมีอยู่นะครับ เช่น สมมุติว่าเดิมศัตรูมีตัว debuff ลด Reality Defense อยู่เนี่ย พอศัตรูตัวเนี้ยถูกโจมตีจะไม่ถูกสุ่มแปะ debuff ลด Reality Defense อีกนะครับ แต่จะสุ่มอย่างอื่นให้กับตัวเป้าหมายตัวนี้แทน ก็คือสุ่มจาก 5 อันที่เหลือนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สกิลกันก่อนเลยสำหรับสกิลที่ 1 Discipline เป็นสกิลโจมตี debuff หมู่ 2 ตัวทำความเสียหายเวท แล้วก็หลังจากที่ทำความเสียหายเนี่ยจะแปะ debuff 2 อันแบบสุ่มจากคลัง debuff ให้เป้าหมายที่ถูกโจมตีเป็นระยะเวลา 2 turn แล้วก็ถ้าหากพี่ 6 มีเกจยูเลกา4หน่วยหรือน้อยกว่าเนี่ยก็จะได้รับยูเลกาเพิ่มเติม ก็สกิลเนี่ยก็จะเป็นสกิลหลักที่จะแปะ debuff แล้วก็จะเป็นตัวเพิ่มเกจยูเลกาให้กับพี่ 6 ได้เป็นจำนวนมากนะสกิลที่ 2 ก็ Duty เป็นสกิลประเภท buff โดยจะ buff 1 เป้าหมาย ก็คือเวลาเรากดเนี่ยก็จะเลือกเป้าหมาย 1 ตัวฝั่งเรา พอมันออกผลเนี่ยก็คือมันจะล้าง debuff ประเภท stat down negative status control อะไรทั้งหลายเนี่ยก็เป็นจำนวนแล้วแต่ดาวการ์ดจากเป้าหมาย แล้วก็จะทำการแปะ buff แบบสุ่ม 2 อันจากคลัง buff ให้กับเป้าหมายเป็นระยะเวลา 2 turn แล้วก็ถ้าหากที่ 6 เองเนี่ยมีเกจยูเลกาอยู่ 5 หรือมากกว่า ก็จะทำการจ่าย 5 ยูเลกาแล้วเพิ่ม buff Incantation Empowerment ให้กับตัวเป้าหมายเนี่ยก็ระยะเวลาก็จะขึ้นอยู่กับระดับดาวของการ์ดนะครับ ตัวละครที่มี Incantation Empowerment เนี่ยก็ตอนเริ่ม turn ก็จะได้รับการสุ่มอัพระดับสกิลการ์ด1ระดับ 1 ใบทันทีสกิล Ultimate The Revelation โจมตีเดี่ยวแบบไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็คือโจมตีเดี่ยวทำความเสียหายเวท แล้วก็ถ้ามียูเลกาอยู่ 6 หน่วยเนี่ยก็คือหลังจาก Insight 1มันก็จะเป็น 6 หน่วยนะก็คือยูเลกาต้องเต็ม จะทำความเสียหายเพิ่มอีก 75%ตามจำนวน debuff ต่างชนิดที่เป้าหมายมี โดยจะนับสูงสุดได้ 4 debuff ก็คือสามารถแรงได้สูงสุดถึง 1,000%เลยนะอันนี้มาในส่วนของ Insight ที่ Insight 1 เพิ่มความจุเกจยูเลกาจากเดิมที่เต็ม 5 ก็เปลี่ยนเป็นเต็ม 6 หน่วย แล้วก็ในตอนจบ turn ถ้าหากมีใครสักคนในทีมเราที่มี buff stat up positive status counter เป็นจำนวน 4 อันหรือมากกว่า จะได้รับยูเลกาเพิ่ม 1 หน่วย ก็คืออันนี้คือถ้ามีใครสักคนหนึ่งอ่ะจะมีกี่คนก็ตามนะที่มี4 buff ขึ้นไปเนี่ยบนหัวก็พี่ 6 ก็จะได้ยูเลกา1หน่วย เมื่อโจมตีศัตรูที่ติด debuff ใดๆก็ตามเนี่ยพี่ 6 ก็จะตีแรงขึ้น 16%ที่ Insight 2 ก็ไม่ได้มีอะไรมากก็เพิ่ม damage bonus ตรงๆเลย 8%ง่ายๆ ที่ Insight 3 เนี่ยอันนี้เป็น Insight ที่สำคัญมากคือถ้า ถ้าไม่ได้อัพก็ผมว่าก็ถือว่าเล่นค่อนข้างยากนะ จะเรียกว่าเล่นยากไหมเรียกว่าใช้ประโยชน์จากพี่ 6 ได้ยากละกัน ก็คือที่ Insight 3 เนี่ย ก่อนที่ Ultimate จะออกผลจะทำการแปะ debuff 2 อัน แบบสุ่มจากคลัง debuff ใส่ศัตรูทุกตัวเป็นระยะเวลา 2 turn เมื่อเริ่ม turn จะแปะ buff 1 อัน สุ่มจากคลัง buff ให้กับสายเราทุกคนเป็นระยะเวลา 2 turn โดยการสุ่ม buff เนี้ยก็จะสุ่มแยก buff ทุกคนไม่ใช่แจก buff แบบเดียวกันกับทุกคนนะครับ มากันที่ตัว Portrait ที่ P1 Ultimate จะเปลี่ยนจากที่ใช้ 6 หน่วยนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นใช้แค่ 5 หน่วย เพื่อเพิ่ม damage และปรับความแรงจากเดิมที่เป็น debuff ละ 75%ก็เปลี่ยนเป็น debuff ละ 100%โดยสามารถซ้อนได้จากเดิมเนี่ย ของเดิมมันซ้อนได้4 debuff อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น 5 debuff ก็ Ultimate แรงได้สูงสุดถึง 1,200%เลยทีเดียว ตัว P2 Insight 1 จะได้รับยูเลกาเมื่อตรงเงื่อนไขเพิ่มจากเดิม 1 เนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็น 2 เมื่อโจมตีศัตรูที่ติด debuff ใดๆ การโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม 24%จากของเดิม 16%ที่ P3 สกิล Duty หรือว่าสกิล buff เนี่ยจะล้างสถานะเพิ่มได้อีกก็คือ 1 ก็คือของเดิมมันเป็นเลขคู่ 2 4 6 อันใหม่ก็คือเป็น 357 ที่ P4 Ultimate จะทำความเสียหายส่วนเสริมแรงขึ้นจาก 100%เป็น 125%ก็คือสามารถทำความแรง Ultimate เนี่ยได้สูงสุดถึง 1,325%ที่ P5 Ultimate จะเปลี่ยนจากใช้ยูเรกา5 หน่วยเหลือแค่ 4 หน่วยเท่านั้น และเมื่อศัตรูมี debuff ต่างชนิดกัน โดยสามารถซ้อนได้มากสุดถึง 6 นะครับ จากเดิมแค่ 5 ก็อันนี้ก็จะทำให้สามารถทำ damage จาก Ultimate เนี่ยได้แรงสูงสุดถึง 1,450% Portrait ของพี่ 6 ก็เหมือนตัวอื่นๆ นั่นแหละก็ P0 ก็พอแล้ว ถ้าจะเปิดอย่างมากก็ผมแนะนำว่า P2 หรือมากสุดจริงๆอ่ะถ้าอยากเปิดจริงๆก็ไม่ควร P3 แล้วครับ เพราะว่า P4 กับ P5 เนี่ยถึงจะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีกก็จริง แต่มอนก็ต้องมี debuff แปะบนตัวมากขึ้นด้วยถึงจะได้ damage เพิ่ม ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนวิธีเล่นเลยแหละ จากที่เดิมเป็น support เราก็เปลี่ยน P6 ไปเป็นตัว main DPS เลย ก็คือชงเอง buff เอง debuff เองทำ damage เองปั๊ม Moxie ไวๆเพื่อกด Ultimate เพราะว่ายิ่งออก Ultimate ได้มากเท่าไหร่ก็ทำให้ตัว damage รวมของทีมเนี่ยก็ยิ่งสูงขึ้นไปนะครับ มากันที่ตัว Psychube อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับ เลือกใช้ตามสถานการณ์ก็ตามระดับนี้ได้เลย ก็ตัวเลือกที่ดีที่สุดของพี่ 6 ก็คือ Balance Please ก็จะมีขายในตอนที่ตัวพี่ 6 เข้านี่แหละ ก็เอาไว้ใช้กับศัตรูที่ไม่ใช่ธาตุมืด ก็ถ้าเป็นศัตรูธาตุมืดเราจะเปลี่ยนไปใช้ตัวเลือกอื่นแทนนะครับ ตัวเลือกที่ 2 ก็คือ Luxurious Leisure ก็ถ้ามอนเป็นธาตุมืดก็เปลี่ยนมาใช้นี้แทน อันนี้ก็มีขายอยู่ในร้าน ตอนนี้ก็มีขายแล้ว อันดับ 3 ก็ Brave New World ก็ถ้าไม่มี 2 อันข้างต้นก็สามารถเลือกใช้อันนี้ได้ ส่วนถ้า ไม่มีอะไรสักอย่างแม้แต่อย่างเดียว สามารถไปใช้ตัวเลือกเขาเรียกว่า Brain Dead ได้ อันสุดท้ายก็คือ His Bounden Duty เจ้าเก่า มาที่ทีมก็พี่ 6 เป็นตัวละครที่ก็น่าจะเก่งมากอยู่ เพราะว่าเป็นตัวที่ไปได้ทุกทีมเลย เพราะว่าพี่ 6 เองเนี่ยก็ไม่ได้สนธาตุอะไร แล้วก็ใช้คุ้มมากๆในด่านที่มีตัวละคร 4 ตัวนะครับ เพราะผลจากตัว Insight 3 เนี่ยจะคอย buff ให้กับทุกคนในทีมเลยทุก turn ก็ buff 4 ตัวทุก turn แบบคุ้มๆนะครับ ไม่ต้องขยับก็ยังได้ buff แนวทางการเล่นพี่6คร่าวๆ ก็จุดสำคัญของพี่6ก็จะแน่นอนว่าอยู่ที่ Insight 3 ถ้าอัพไม่ถึงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าความเก่งก็ลดลงไปเยอะแบบมากๆ พี่ 6 จะได้ยูเลกาจาก 2 ทาง ทางแรกก็คือใช้สกิล debuff ซึ่งจะเพิ่มแค่ตอนยูเลกามี 4 หรือน้อยกว่าเท่านั้น ทางที่ 2 ก็คือจาก Insight 1 ที่ขอแค่มีใครสักคนเนี่ยมี 4 buff ตอนจบ turn ก็จะได้ยูเลกาฟรีเลย 1 หน่วย เพราะงั้นโดยปกติแล้วเราจะให้พี่ 6 ใส่ buff แบบ turn เว้น turn เพื่อคงสภาพการได้ยูเลกาฟรีจาก Insight 1 เช่น สมมติ turn แรกพี่ 6 จะแจก buff ทุกคน turn เนี้ยจะยังไม่ได้ยูเลกาแต่พอเราขึ้น turn ที่2เนี่ยพี่ 6 ก็จะแจก buff ทุกคนอีก เพราะงั้นในตอนเนี้ยทุกคนจะมี buff อยู่แล้วคนละ 2 อัน เราก็กดให้พี่ 6 เนี่ยใช้สกิล buff กับใครก็ได้ ซึ่งก็ใช้กับ main DPS นั่นแหละ โดยปกติก็จะทำให้มีตัวละคร 1 ตัวมี4 buff ตรงตามเงื่อนไขแล้วทำให้ตอนจบ turn เนี่ยพี่ 6 ก็จะได้รับยูเลกาซึ่งพอจบ turn เนี่ยจะขึ้น turn ที่ 3 buff ที่แจกมาตั้งแต่ turn แรกก็จะหายไปแล้ว พี่ 6 ก็จะแจก buff ซ้ำใหม่อีกทำให้ก็ยังมีคนหนึ่งอ่ะที่มี4 buff อยู่ดี จนกระทั่งไป turn ที่ 4 buff ทุกคนก็จะกลับมาเป็น 2 ก็ให้ตัวพี่ 6 เนี่ยแจก buff ซ้ำทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆเราก็จะคงสภาพการได้ยูเลกาฟรีไปทุก turn นะครับ โดยปกติเราจะเล่นพี่ 6 ให้เป็น sub DPS และตัว buff ซึ่งถ้าจะถามว่าจะเลือกใช้ยูเลกาไปกับ ulti หรือใช้กับสกิล buff ดี ก็ต้องบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่โดยรวมแล้วใช้กับสกิล buff ค่อนข้างจะคุ้มค่ากว่า โดยผลของสกิล buff คือตอนที่เราแปะ buff เนี่ยจะมีแถมตัว Incantation Empowerment 1 ซึ่งเป็นการอัปเกรดการ์ดฟรี ซึ่งดีมากๆ ถ้าเป้าหมายของเราเนี่ยมีสกิลการ์ดระดับ 2 ดาว พอขึ้น turn ใหม่การ์ด 2 ดาวก็จะกลายเป็น 3 ดาว ซึ่งเพิ่ม damage ของตัวละครนั้นอ่ะได้เยอะมากๆ ส่วนเราจะมาใช้ ulti กันตอนไหนล่ะสำหรับผมแล้วผมว่าเก็บไว้ใช้ตอนที่ต้องการจะปิดมอน หรือว่าเหลือ turn ไม่มากแล้ว เพราะว่าต่อให้เรามีตัวของ buff Incantation Empowerment ก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเราไม่มีเวลาให้มันอัพการ์ดก็เหมือนเสียเปล่าๆอยู่ดีนะครับ หรือถ้ามอนมันจะตายอยู่แล้ว ก็ใช้ damage พี่ 6 ปิดไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันก็ไม่ได้เบานะตัว Ultimate เนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิป Preview พี่ 6 ก็ สุดท้ายนี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดอะไร ก็ถ้าผมรู้ตัวเร็วก็เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตที่ช่องคอมเมนต์นี่แหละ หรือไม่ก็ถ้าใครอยากรับรู้ข่าวสารเร็วๆก็ไปใน Discord ก็ได้ ก็สุดท้ายนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ที่channel นี้เลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่หลงเข้ามาดูกัน ขอบคุณครับ